เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาดูร้านซุปเปอร์เกี๊ยวค่ะ ขายอยู่ในตลาดนัดสีลมซอย 10 ค่ะ
ถ้าเป็นหมูห้าสิบครับ ถ้าเป็นกุ้งเป็นรวมหกสิบบาทครับผม
ค่ะ กล่องหนึ่งได้กี่ชิ้นนะคะพี่
กล่องกล่องเล็กได้หกครับกล่องใหญ่สิบเอ็ดครับ
ขอดูนะ อย่างนี้นานไหมคะกว่าจะได้
ครับผม
อย่างนี้ต้องต้มนานไหมคะกว่าจะได้
ก็ประมาณครับถ้าน้ำเดือดๆก็ประมาณไม่เกินสิบนาทีอะครับ
อ๋อค่ะ
มันอยู่ที่น้ำ
น น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะพี่
ใช่ครับเราไปกินกับเกี๊ยว
อ๋อ มีไส้อะไรบ้างอะคะพี่
อันนี้มีอันนี้กุ้งครับ อันนี้ไข่เค็ม อันนี้ปูอัดครับ อันนี้หมูล้วนครับผม
อ๋อ แต่ละไส้ราคาไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ
เออถ้าเป็นไส้อะมันราคาเท่ากันครับ เป็นหมูอย่างเดียวครับที่ถูกกว่า
อ๋อ คือหมูคือห้าสิบใช่ไหมคะ แต่ไส้รวมหกสิบ
ใช่ครับสิบเราเลือกได้
อ๋อค่ะก็จะเดือดอย่างนี้เอาไส้รวมหนึ่งกล่องอะค่ะพี่
ได้ครับเดี๋ยวผมทำ
ไม่ไม่เอาหมูอะค่ะ มีกุ้งมีอะไรบ้างนะคะ
เอ่อ ใช่ครับรวมจะเป็นแค่กุ้งปูอัดไข่เค็มครับผม
ค่ะ
ผมทำให้ใหม่
ใช่ค่ะกุ้งปูอัดไข่เค็ม ไข่เค็มมีแต่ไข่เค็มเหรอคะพี่
หมูไข่เค็มครับทุกตัวมีหมูหมดครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ใช้หมูในการปั้น
ก็อย่างละสองชิ้นใช่ไหมคะอย่างนี้อ๋อค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ผมแถมให้
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ากินมาก
อันนี้โถมันเล็กครับ
ค่ะ
โถใหญ่พวกอุปกรณ์ใหญ่ๆจะอยู่ที่แฟน
อ๋อ
อีกสาขาหนึ่งครับ
ค่ะ แฟนขายค่ะ อยู่ที่ไหนอะคะ
เออแฟนวันนี้ขายอยู่ที่พระรามสี่ครับผม
อ๋อค่ะ พี่ขายอยู่ที่นี่ประจำปะคะ
ไม่มาจำพี่
อ๋อ นี่เป็นเวียนเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
ผมขายหลายที่ครับ
ค่ะ
ไปหลายที่
เอ่อที่ที่นี่ขายวันไหนอะคะ
ไม่แน่นอน
อ๋อไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
นี่ครับร้อนๆเลย
แป๊บนึงนะคะ อันนี้สีลมก็คือพี่ไม่แน่นอนว่าวันนี้วันอังคารก็ไม่ได้ขายทุกวันอังคารใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวตุ๊กจะมาลองกินซุปเปอร์เกี๊ยวชิ้นใหญ่นะคะ ลูกจัมโบ้เลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูค่ะ ชิ้นนี้เป็นไส้ปูอัดนะคะ มีส่วนผสมของหมูและปูอัดค่ะ ซุปเปอร์เกี๊ยวนะคะ ชิ้นใหญ่ไส้เยอะ ตุ๊กกินแล้วนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันดีเลยค่ะ อร่อยเต็มๆคำเลยค่ะ